แต่ก็โอเคก็คุยกัน
แล้วพอกลับมาตอนนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็คงต้องก็คงต้องปรับไปก่อนนะคะ ก็เอ่อหลักๆก็น่าจะเป็นทัศนคติอะค่ะ
ไม่มีปัญหากันบ่อยอารมณ์การค้า
นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสินะก็ไม่อยากให้มีเหมือนกันค่ะก็อยากให้แบบมันง่ายๆราบรื่น
อะไรอย่างงี้
ใช่เพราะว่าเป็นแบบอีโก้สูงหรือว่าอะไรอย่างนี้ป่ะคะพี่
อะไรนะคะ
ความมั่นใจสูงทั้งคู่ก็สูง
อีโก้
ไม่ใช่อีโก้หรอกค่ะจริงๆสาว่าน่าจะเป็นความคิดอะค่ะเป็นความคิดอืมไม่น่าใช่อีโก้ ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้คุยกันปกติ
ก็คุยอะค่ะแต่ก็เหมือนกับเหมือนหาวิธีแก้ปัญหาแต่ก็ ก็หามานานแล้วนะคะก็ไม่รู้
เหมือนปรับอะไรเยอะไหมคะพี่จ๋าต้องปรับอะไรเยอะไหมคะพี่ทั้งสองคน
แต่ว่าอืมมันง่ายๆคือเหมือนกับ ในมันมีหลายเรื่องที่คิดไม่ตรงกันพอคิดไม่ตรงกันก็อาจจะแสดงออกไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือคนเราเวลานึกอะไรมันก็จะตีความตามแบบที่ตัวเองคิดอะเนาะก็เลยเหมือนกับต้องจูนเยอะ
มันเหมือนเป็นปัญหาเรื้อรังมานานแล้วหรือเปล่าคะพี่จ๋าเรื่องนี้
เรียกว่าตอน
แต่ว่ามันเป็นพื้นฐานเลยล่ะพื้นฐานคือเราคุยกันได้มากแค่ไหนแล้วก็เรามองตรงกันไหม
จริงๆถือว่าทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
เรียกว่าความรักตอนนี้ก็ยังไม่ปกติดีเท่าไหร่
คือจ๋าคิดว่าเป็นช่วงที่ต้อง คุยซีเรียสอะค่ะคุยซีเรียสว่ามันมันจะดีไหมอะมันมันจะโอเคไหมมันก็ ยาวนานทีเดียว
เหมือนทะเลาะกันบ่อยไหมครับพี่จ๋าช่วงนี้แบบมีปัญหาไม่เข้าใจกัน
ค่ะ ไม่ได้มันมันมันไม่ใช่แบบทะเลาะทะเลาะอะค่ะมันเหมือนกับ ว่าปรับแล้วมันลงตัวหรือเปล่าอะค่ะ
อันนี้คือปัญหาเดิมๆป่ะคะพี่
อืมก็คือพื้นฐานนะคะเหมือนกับมุมมองความคิดการกระทำความความการมองว่าแบบต้องการอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็ยังไม่รุนแรงถึงกับขั้นว่าต้อง หยุดพักถอยห่างกันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อก็ยังจริงๆก่อนหน้านี้มันก็ยังไม่ได้ถึงกับแบบหยุดพักอะค่ะเหมือนกับเรามา นั่งคุยกันอะว่าแบบ เราคิดยังไงเราต้องการอะไรเราแสดงออกแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นเรื่องแบบเนี้ยซึ่งมันค่อนข้างจะวนไปวนมา ค่ะ
พี่จ๋าคะถามถึงเรื่อง Copy Brand หน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเรารู้สึกท้อมากไหมที่มีคนมา copy ของเราขนาดเนี้ย
ก็ค่อนข้างแอบเซ็งแต่ก็คือลูกค้าจริงๆอ่ะเขาก็ให้การตอบรับที่ดีนะคะเขาก็มายังมาสั่งอยู่ตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยจ๋า เอ่อชุดเก่าหยุดหยุดละก็คือขายไป ขายไปพอสมควรแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นคอลเลกชันใหม่แล้วค่ะก็เลยคิดว่าก็เป็นโอกาสที่ดีว่าตอนนี้ช่วงนี้เป็นผลิต new collection อยู่ก็อันเก่าก็ไม่เป็นไรก็ไปเถอะ
ที่โดน copy นี่คือเฉพาะแหวนหรือว่าพวกเสื้อผ้าด้วยคะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมแล้ว มา
เสื้อผ้าด้วยค่ะแหวนก็โดนเนี่ยแหวนอันเนี้ยโดนไปแล้วแล้วก็ ก็คือจ๋าว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็คงโดนเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าขายของใน ไอ จี เขาแคปรูปไปนิดนึงเขาก็ใช้ได้แล้วอะค่ะบางทีมันก็แค่แบบเปลี่ยน material นิดหน่อยแล้วคนเห็นก็โอเคคล้ายๆกันแต่จ๋าก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะคือจ๋าคิดว่าคนที่เขาแบบชอบเราเขาก็อุดหนุนเราอยู่ดีเพราะเราไม่ได้ขายราคาแพงอะไร
จะต้องจัดการยังไงไหมคะ
พี่จ๋ามีเล็งที่จะจดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยไว้เป็น
จดค่ะจดค่ะกำลังต่อคิวอยู่ค่ะ
ถ้ายังไม่หยุดก๊อปอย่างนี้จะต้องจัดการยังไงคะพี่จ๋า
จ๋าก็คงตอนนี้ต้องขอปรึกษาคนที่เขารู้เรื่องกฎหมายเยอะๆเนาะเพราะว่าจ๋าจริงๆเพิ่งเข้ามาเริ่มทำอ่ะแล้วพอดีพอช่วงที่เข้ามาทำอ่ะมันมันมีงานอย่างอื่นเข้ามาตอนแรกจ๋านึกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบเอ้ยงานแบบเราเลือกแบบซาซาได้ก็จะมาลุยทำอันนี้เต็มที่แต่พอมาจับปุ๊บเนี่ยงานแสดงเข้าก็เลยกลายเป็นว่าจ๋าไม่ได้ดูอยู่ตลอดทุกวันนะคะ
อืมแล้วนี้จะดำเนินการก็คือเราจะต้องแบบระวังของตัวเองหรือว่ายังไงนะ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องปรึกษาฝ่ายกฎหมายด้วยค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้ก็คือคุยอยู่ถามดูว่าทำอะไรได้บ้างทำต้องเริ่มตรงไหนยังไง
เราทำยังไงได้บ้างคะทางกฎหมายแนะนำมาว่าไง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะขอสรุปคือตัวเองอ่ะก็คือเหมือนกับว่าต้องการคำแนะนำอยู่ว่าถ้าตอนนี้อยู่ในลักษณะนี้เนี่ยมันมันมีใครที่เขาดำเนินการเรื่องอะไรได้บ้างไง
อ๋อธุรกิจเราดำเนินมาได้สักเท่าไหร่แล้วครับโดน
อ๋อเพิ่งไม่กี่เดือนค่ะประมาณสามเดือนค่ะ
สามเดือนโดนแล้ว
สามเดือนโดนแล้วไม่เป็นไรเรามองในแง่ดีว่าแบบเอ้ยแปลว่าคนอยากได้ดังดัง
ดัง
ถือว่ามีผลกระทบกับ
ยอดขาย
เอ่อของยอดขายของเราไหมคะ
ผลกระทบต่อยอดขายไม่มีนะคะไม่มีผลเพราะว่าของจ๋าไม่ได้ทำไม่ได้ทำมาวางเยอะก็คือตอนแรกจะทำมาวางก่อนแล้วก็ตอนหลังก็จะเป็นแบบ made by order อะค่ะ
เรียกว่าเป็นนักธุรกิจมือใหม่ก็เลยโดนรับน้อง
ใช่ค่ะเราน้องเยอะใช่ไหม
พี่จ๋าคะพูดถึงเรื่องปริญญาเอกหน่อยตอนนี้เป็นยังไงแล้วคะทำ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือจ๋าแก้รอบสุดท้ายแล้วก็ต้องขอบอกว่าตัวเองอ่ะพอทำหลายๆหลายๆอย่างอะค่ะก็หยุด
เมื่อยก็บอกด้วยนะจ๊ะน้อง
คือบอกว่าคราวคราวที่แล้วอกหักอกหักเล็กน้อยค่ะก็เลยหันมาแบบเอ๊ะทำเดี๋ยวทำธุรกิจไปด้วยแล้วพอดีทุกอย่างมันก็แบบประดังเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะแต่ทำอยู่นะคะยังไม่หยุดค่ะ
ก็คือตอนนี้เรียนไปด้วยทำงานแบบถ่ายละครไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่มีเวลาที่แบบจะมาทำเอ่อรายงานส่งอาจารย์
เนี่ยค่ะพกชีตไว้ในรถตลอดเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะนักเรียนที่ดีควรจะไม่ทำงานเยอะค่ะก็ควรจะทำ paper ค่ะ
เวลาเวลายังพอมีใช่ไหมกำหนด
มีแต่ไม่มีแต่ไม่ได้ดีมากอ๋อมีก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ไม่แต่ไม่ได้ดีมากค่ะ
มีเส้นตาย
กดดันตัวเองไหมคะพี่จ๋าทั้งที่ต้องทำงานด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
<laughs> บอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องเครียดที่มันเครียดอยู่ทุกวันมันเหมือนมันอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็ รู้สึกแบบ ยังไม่ทำให้พ่อแบบรู้สึกเอ๊ะเลยอ่ะค่ะ
เหมือนกับเราก็คาดหวังกับตรงนี้ไว้มากเหมือนกัน
คือ ใช่คือจริงๆอ่ะจ๋าจ๋าเรียนจ๋าจบโทเร็วมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเอกโอเคน่ะมันคงมันคงแบบฮึดได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอถึงเวลาจริงๆอ่ะมันเหมือนกับว่ามันใช้เวลาเยอะมากในการที่จะทำแล้วประติดประต่อเหมือนกับเหมือนกับจ๋าเคยปรึกษาเพื่อนที่เรียนนะคะเขาบอกว่าเขาหยุดงานไปเลยเป็นแบบปีหนึ่งสองปีอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะลุยอันนี้อย่างเดียว
ค่ะ
แต่พอเราแบบเดี๋ยวทำแล้วก็ท่อนกระแท่นไปทำงานมาบ้างบางทีสมาธิมันก็หลุดอะค่ะ